ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเฉลิมชัยเทพหิรัญโยครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
อ่าตอนนี้สุขภาพครับ
สุขภาพเป็นอะไรบ้าง
ขาชาที่นิ้วเท้าทั้งหมดครับ แล้วก็มีมึนงง
นิ้วมือนิ้วเท้าเลยเหรอ
นิ้วมือนิดหน่อยครับ
หรือมือด้วยป่ะ มือนิดหน่อยเท้าเยอะมาก
ครับ
มึนงงด้วยเหรอ
มีมึนงงครับ ต้องตั้งสติให้ดีกว่าจะเดินได้อะไรได้
เอาเป็นนั้นว่าสุขภาพเป็นปัญหาหนักอย่างเดียวเรื่องแข้งเรื่องขาเรื่องมือเรื่องเท้าเรื่องนิ้ว มีอาการแห่งการชา ทรงตัวไม่ค่อยจะเรียบร้อย ท่านเทวดาเกิดจากกรรมอะไรเอ่ย
ชื่ออะไรกันเล่าแล
เฉลิมชัยเทพหิรัญโยครับ
ชื่อเฉลิมชัยใช่ไหม
เฉลิมชัย
ครับผม
ท่าน
ใช่แล้ว
เห็นเป็นเช่นนี้หนา นายเฉลิมชัยนี่แหละครา ถึงคราวแล้วหนาแหละท่านแล อันความเข้าใจจริงแหละท่าน ควรละวางใจกลางตรงนั้นหนา อันเกิดแก่เจ็บตายในโลกา เกิดขึ้นหนักหนาแหละท่านแล ไม่มีหรอกอันโลกนี้จะหายขาด คงต้องขาดอยู่ด้วยกันนั่นแหละหนาพอถึงคราวต้องเสวยกรรมแล้วสิครา นี่แหละหนาต้องมองธรรมะแล
ไปทำอะไรใครไว้ถึงได้โกรธถึงได้แค้นถึงได้หนักแบบนี้ตลอดมา
คนเราท่านเอ๋ยเกิดแก่เจ็บตาย ถึงคราววายก็วายนั่นแหละหนา แต่ถึงธรรมะมีใจในแหละครา ควรจะพิจารณาได้นั่นแหละ
แล้วไปเกี่ยวข้องกับการรังแกใครบ้างหรือเปล่า
ยังไม่เห็นยังไม่มีท่านเอ๋ย ที่รู้เลยตอนเห็นนี่แหละหนา ว่าเขานั้นควรยกจิตยกใจนั่นแหละครา ว่าเกิดมามีแก่เจ็บตายนั่นแหละเอ๋ย เป็นได้หายได้แหละท่านเอ๋ย
ก็
หายได้เลยก็เป็นได้เลยนั่นแหละหนา เป็นอย่างนี้เวียนวนอย่างนี้นั่นแหละครา จนถึงตายแหละหนาแหละท่านแล
สรุปแล้วให้ยกจิตเข้าไปสู่การระลึกธรรมะใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ควรยึดเลยนั่นแหละนะ ถ้ายังรักตัวกลัวตายนั่นแหละครา ก็ไม่รอดหรอกหนาแหละท่านแล
ความเจ็บก็ยังวนอยู่อย่างนี้ไม่จบไม่สิ้น
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ก็วนอย่างนี้เลยแหละนะ เดี๋ยวไอ้นี่หายไอ้นั่นก็มาอีกครา นี่แหละนะควรยกจิตให้ได้ขึ้นแล้วนั่นสิ
ถ้า ถ้ายกจิตไปแล้วโลกทั้งหลายอาจจะไม่ผุดไม่โผล่ไม่มาให้เห็นรำคาญใจใช่ไหม
ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนี้หนา ไม่ใช่จะไม่มีมาแหละท่านแล มันจะมามาแฝงด้วยแหละท่าน แต่ใจนั้นทรมานหรือเปล่าเล่า หรือตัวเจ้าจะวางไว้ให้เห็นสัจธรรม ว่าตัวเกิดนั้นมีแก่เจ็บตายหนอ เป็นได้หายได้ก็มีพอ ไม่พองใจหนอหากมันหายไปนั่นแล
เอาเป็นว่ามันมีสองระดับ ระดับหนึ่งก็คือว่าปลงสลดสังเวชจะได้เป็นการทำลายขันธ์ห้าไม่ยึดมั่นถือมั่นจะได้เข้าสู่พระนิพพานไอ้ระดับหนึ่งก็คือเรามีความอดทนอดกลั้นหรือเปล่า เรามีความวิตกกังวลมากโลกก็จะผุดโผล่มายั่วยุเราให้เราทรมานใจตลอดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยิ่งกลัวตายเลยแหละนะยิ่งกลัวเจ็บกลัวป่วยนั่นแหละครามันยิ่งส่งเสริมหนาแหละท่านแหละลองใจขึ้นสักตั้งสินะอันผู้ชายเกิดมาใกล้จะตายเข้าแลทำไมหน้าไม่เสียดายหรือกระไรไม่อายไซผู้หญิงเขาหรือกระไรหนาเขานั่งอดทนอดกั้นกันแหละคราตัวมันหนาก็ทำได้เช่นกันแลแต่ตัวงอตัวหงอยท่านเอ๋ยกลัวเจ็บกลัวน้อยนั่นแหละนะกลัวจะตายกลัวจะบ่อยแหละคราจะหายไหมหนากูจะรอดไหมเล่าเอ๋ย
ไม่เคยเจ็บแล้วอยู่ๆมาเจ็บจึงปรับสถานะจิตใจไม่ไหวไม่ได้ แต่ถ้ารู้ว่ามันเป็นเรื่องของ ธรรมชาติเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมเป็นเรื่องของวัยก็อาจจะยกใจขึ้นได้ตอนนี้ก็พิจารณาธรรมไปละกัน
เข้าใจครับ
ตอนนี้เห็นเป็นด้วยการไวต้องเข้าใจว่ามีเกิดแก่เจ็บตายหนาอันบำเพ็ญเพียรก็มากพอนี่แหละคราไม่อยากข้ามไปหนาหรือกระไรหรือยังวนใสเช่นนี้หนอถ้าอยากอยู่รีรอแค่นี้นั่นก็จะติดอยู่แค่นี้ตรงนี้กันก็จะผ่านไปไม่ได้นั้นแหละท่านเอ๋ย
ไม่ อ่าที่แล้วมาก็กังวลว่าจะมี เจ้ากรรมนายเวรไปเบียดเบียนใครเขาหรือเปล่าเขา
เพราะว่าคิดอยู่ตลอดเวลาเพราะเคยใช้หนาบอกแล้วแหละท่านแหละเพราะคิดตลอดอะไรสะกิดหน่อยก็มาค่อยกำอะไรกันอีกนะไอ้ตรงนี้สะกิดอีกทีค่ะกรรมอะไรหนามีมาหากระไรหาแต่กรรมหาแต่กรรมเช่นนั้นแหละทำไมไม่แก้ที่ตรงใจแหละท่านเอ๋ย
อ่าณเวลานี้ท่านเทวดาก็ยืนยันไม่มีวิญญาณสรรพสัตว์เจ้ากรรมนายเวรตามเล่นงานเป็นธรรมะที่เกิดขึ้นในตัวเองก็ปรับสถานะจิตใจว่าเราต้องฝึกต้องฝนเราต้องใช้ธรรมะดับความทุกข์ความกลัวความกังวลเพื่อได้ยกจิตขึ้นไปให้เป็นอริยบุคคลตามนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้ายกไม่ได้เลยนั่นแหละนะก็ข้ามไม่ได้ชาตินี้ค่ะก็วนเวียนตายหนาอยู่เช่นนี้นั่นแหละเอาธรรมะเอาความสงบมาสยบความเจ็บป่วยนะท่านหนาเจ็บก็ตายอยู่ก็ตายเช่นนั้นคราถึงจะหายก็ตายใช่ไหมหนาแหละท่านแล ให้เราเข้าใจถึงสัจธรรม และมันทำปล่อยวางให้ใจนิ่ง ให้เรารู้ทุกสิ่งนั่นแหละนะ มากระทบหูจมูกตากายใจหรือกระไรค่ะ ถึงจะเจ็บป่วยหนาให้รู้กัน อันบุญกุศลกูก็ทำไว้ สร้างไว้ไม่ใช่น้อยนั่นแหละนะ กูจะหน้าเดินนั่งไปได้หรือกระไรค่ะ หรือจะวนเวียนหนาอยู่แค่ตัวแค่นี้เอ่ย
สรุปแล้วท่านเทวดาให้ธรรมะว่าอย่าไปรักตัวเองอย่าไปกลัวตัวเองอย่าไปวิตกเรื่องความเจ็บความป่วยมองข้ามไปว่าเป็นธรรมะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
มันน่าจะหันหน้าเข้าหาวัด หรือโกนหัวบวชชัดสีดีไหม จะได้ปรงด้วยกายใจแหละค่ะ ออกไปข้างนอกหนาก็หากิเลสมาใส่ใจ
อ้าวไปพิจารณาเอง
ครับ
พระนิพพานก็อยู่ใกล้มือแล้วจะปล่อยออกไปจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าหรือจะออกจากพระนิพพานก็ไปตัดสินใจเองตามนี้
ครับผม
เรียบร้อย รายต่อไป